สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กีฬาเมืองคอนทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ไอ พี เอ็ม ช่องโชว์ใต้ มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ทุกเสาร์และอาทิตย์ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที กีฬาเมืองคอนเรามีทั้งกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้านที่น่าสนใจ ของท่านผู้ชมมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบกันเป็นประจำครับ วันนี้มีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจไม่ว่าการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกม ซึ่งได้ ทำพิธีปิดการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ และมีข่าวสรุปเหรียญรางวัลของนักกีฬาทีมจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติสงขลาเกม ครั้งที่ สี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ และมียังมีข่าวการประชุม คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบกันเป็นลำดับลำดับไปนะครับ เรามาเริ่มข่าวแรกนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นพิธีปิดการแข่งขันกีฬา แห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกม ซึ่งกีฬาแห่งชาติครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาครับ ซึ่งพิธีเปิดการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมามีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่นะครับ มีผู้ชมมาชมในพิธีเปิดแน่นเต็มสนามนะครับ ร่วมประมาณ สามถึงสี่ หมื่นคนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ก็ไม่น้อยไปกว่า พิธีเปิดการแข่งขันเช่นกันครับ เพราะว่ามีผู้ชมเข้าร่วมชมการแข่งขันเป็นอย่างมากนะครับ และก็ร่วมชมพิธีปิดการแข่งขันส่งมอบธงกีฬาให้กับเจ้าภาพ ปีหน้านะครับ คือจังหวัดเชียงราย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก พิธีปิดเจ้าภาพก็จัด ห้า ชุดการแสดงนะครับ เน้นไปที่การสื่อถึงวัฒนธรรมขนบธรรมเนียม ความเป็นสงขลานะครับ โดยมีเก่งนะครับ ธนทัชยะนะครับ นักร้องหนุ่มชื่อดัง พร้อมด้วยศิลปินแห่งชาติ รวมทั้งกวีซีไรต์ที่เป็นชาวสงขลาโดยแท้ ร่วมใจกันมาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้ผู้เข้าร่วมได้เพลิดเพลิน พร้อมไฮไลท์สุดเก๋นะครับ ให้ประชาชนทั้งสนามส่องไฟโทรศัพท์ ร่วมดับคบเพลิงก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้แก่เจ้าภาพครั้งที่ สี่สิบหก จังหวัดเชียงรายต่อไปนะครับ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกมระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จังหวัดสงขลาหรือใช้ชื่อว่าสงขลาเกม โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาเข้าสู่วันสุดท้ายทำการชิงใจทั้งสิ้น ยี่สิบสอง เหรียญทองนะครับ พระท่านกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาประธานรูดนะครับปิด ม่าน การแข่งขันกีฬาแห่งชาติสงขลาเกม ซึ่งอยู่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามติณสูลานนท์ ซึ่งนอกจากทัพนักกีฬา แล้วยังมีท่านผู้ชมที่เข้าร่วมชมการแข่งขันครั้งนี้ประมาณ สามหมื่น คนเต็มความจุสนามนะครับ ซึ่ง ได้รับเกียรติจากพระท่านกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและคณะกรรมการจัดการแข่งขันให้เกียรติร่วมพิธี ส่วนพิธีปิด กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า ซึ่งมีขั้น ตอนที่สนามติณสูลานนท์ในช่วงเย็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้าภาพสงขลาได้เตรียมโชว์ ห้า ชุด แสดงในพิธีปิดการแข่งขันสร้างความประทับใจ ส่งท้ายด้วยโชว์ทั้ง ห้า ชุดประกอบด้วยชุดที่หนึ่ง วันสุดท้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุดสื่อถึงวันสุดท้ายของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า แด่มิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างคนสงขลากับนักกีฬาจากทั่วประเทศ ยังยึดโยงใยถึงกันไม่มีที่สิ้นสุดจากปณิธานเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินของประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ทำให้ชาวสงขลาสืบสานปณิธานเชื่อมโยงสู่ยุทธศาสตร์เดินหน้าพัฒนาจังหวัดสงขลา ชาวจังหวัดสงขลาโดยธรรมนีเอียดศรีชัยนะครับชุดที่สองหยุดเวลาไว้ตรงนี้นะครับที่สงขลาเสียงเพลงเรือแหลมโพที่สะท้อนถึงความสุขในวิถีชีวิตของชาวสงขลาจะดังขึ้นโดยมีภาพของสตรีทอาร์ตและโรงสีแดงฮับโฮหินนะครับอันเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวของตัวเมืองสงขลานำแสดงโดยครูเปลื้องสุขสวัสดิ์ศิลปินพื้นบ้านและคณะ สำหรับการแสดงในชุดที่สามเป็นมิตรภาพสืบสานกีฬา จะเป็นช่วงพิธีการและกระบวนการเดินพาเหรดของนักกีฬาอันนำไปสู่การส่งมอบธงต่อจังหวัดเชียงราย เจ้าภาพครั้งต่อไปโดยทางเชียงรายก็เตรียมชุดการแสดงมารอต้อนรับทุกๆคนเช่นกันนะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นการดับไฟคบเพลิงในสนามนะครับท่ามกลางการไล่กวีของมนตรีศรียงกวีศรีไลและเสียงไวโอลินจากเยาวชนคนสงขลาก่อนจะปิดท้ายด้วยชุดที่ห้าจากใจถึงใจคนสงขลาสื่อถึงรอยยิ้มและน้ำตาที่เกิดจากความซาบซึ้งของชาวจังหวัดสงขลา พร้อมที่จะส่งเพื่อนนักกีฬากลับบ้านด้วยหัวใจแห่งความรัก ด้วยสปิริตด้วยมิตรภาพถ่ายทอดเรื่องราวการแสดงพิเศษของศิลปินชาวสงขลาเก่งทัชยะประทุมวันนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายรับมอบธงกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก ในช่วงพิธีการส่งมอบธงการแข่งขันนายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นผู้มอบธงการแข่งขันส่งต่อให้แก่นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก่อนที่จะบิ๊กเสือจะมอบธงให้แก่นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเจ้าภาพครั้งต่อไปในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก ใช้ชื่อว่าเชียงไฮ้เกมหลังจากนั้นทางเจ้าภาพครั้งต่อไปได้เตรียมการแสดงอันเป็นวัฒนธรรมทางภาคเหนือนะครับ ทำเก๋นะครับส่งไฟโทรศัพท์ดับคบเพลิงด้วยนะครับด้านในไลฟ์ของพิธีการดับไฟในกระถางคบเพลิงให้ประชาชนผู้เข้าร่วมพิธีปิดในสนามติณสูลานนท์ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก่อนที่จะไฟกระถางคบเพลิงจะดับลงแต่ในไฟสนามกีฬาแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า ยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำของผู้เข้าร่วมทุกๆคนตลอดไปพร้อมปิดท้ายด้วยการจุดพลุกึกก้องตระการตาที่สว่างขึ้นฟ้าเหนือสนามกีฬาแห่งชาตินะครับติณสูลานนท์ในครั้งนี้นะครับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกมระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จังหวัดสงขลา เป็นการแข่งขันที่ สำเร็จลุล่วงอย่างสวยงามและยิ่งใหญ่นะครับประทับใจท่านผู้ชมที่เข้าร่วมชมการแข่งขันประทับใจนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันทุกคนเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศ การแข่งขันกีฬา แห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกมและที่สำคัญคือเป็นช่วงพิธีปิดการแข่งขันกีฬาเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาอย่างอลังการและสวยงามตระการตาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับนักกีฬาทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเราเองก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้เป็นอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมดูจาก ตารางเหรียญรางวัลในขณะนี้นะครับ จังหวัดที่ได้เหรียญรางวัลมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ เก้าสิบสอง เหรียญทอง เก้าสิบแปด เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญทองแดง รวม สามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ อันดับที่สองเป็นเจ้าภาพจังหวัดสงขลาครับ เจ็ดสิบหก เหรียญทอง สามสิบเก้า เหรียญเงิน ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองแดง รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เหรียญครับ จังหวัดอันดับที่สามได้แก่จังหวัดชลบุรีนะครับ ห้าสิบห้า เหรียญทอง สี่สิบแปด เหรียญเงิน ห้าสิบเอ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหรียญ จังหวัดอันดับที่สี่นะครับ จังหวัดอุดรธานี เหรียญทอง ห้าสิบห้า เหรียญทองนะครับ สิบห้า เหรียญเงิน สิบสี่ เหรียญทองแดง รวมเหรียญ แปดสิบสี่ เหรียญนะครับ อันดับที่ห้าได้แก่จังหวัดสุพรรณบุรี ได้เหรียญทอง สี่สิบแปด เหรียญทอง สามสิบสาม เหรียญเงิน ห้าสิบ เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ จังหวัดอันดับที่หกได้แก่จังหวัดนครราชสีมา มี ยี่สิบแปด เหรียญทอง ยี่สิบแปด เหรียญเงิน สี่สิบสาม เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า เหรียญ จังหวัดอันดับที่เจ็ดนะครับ มีทั้งสิ้น ยี่สิบ เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน สิบเจ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ และจังหวัดอันดับที่เก้าคือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มี สิบเก้า เหรียญทองเท่ากับจังหวัดจันทบุรีนะครับ ยี่สิบ เหรียญเงิน สามสิบห้า เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ และจังหวัดอันดับที่สิบคือจังหวัดชุมพร มี สิบเก้า เหรียญทองเท่ากับจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่แตกต่างกันที่เหรียญเงินคือ สิบเอ็ด เหรียญเงิน สิบแปด เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น สี่สิบแปด เหรียญนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขันอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ เพราะเราได้คะแนนเหรียญรางวัลรวมเป็นอันดับที่เก้าของประเทศนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้ชมเมื่อตอนต้นนะครับ คือ สิบเก้า เหรียญทอง ยี่สิบ เหรียญเงิน สามสิบห้า เหรียญทองแดง แต่ถ้าเมื่อเทียบเคียงกับตารางการแข่งขัน กีฬาแห่งชาติที่นครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเราเองได้ สิบห้า เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน ยี่สิบสาม เหรียญทองแดงนะครับ อยู่อันดับที่สิบของประเทศนะครับ ปีนี้นะครับ สงขลาเกม สองพันห้าร้อยหกสิบ เราขยับมาเป็นอันดับที่เก้าของประเทศนะครับ ก็เป็น ความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่นักกีฬา ผู้ฝึกสอนนะครับ เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้และประสบความสำเร็จ เป็นอันดับที่เก้าของประเทศนะครับ แม้จะมีอุปสรรคนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็มีสื่อมวลชน หลายสำนักนะครับ โจมตีสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ กล่าวหาสมาคม กีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ นักกีฬาเราเสียขวัญกำลังใจไปพอสมควร แต่แล้วนะครับ ผลสรุปที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงได้รับชมในจอภาพแล้วนะครับว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชประสบความสำเร็จอย่างสูงยิ่งในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกมเมื่อวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เรามาดู เหรียญรางวัลที่ ประสบความสำเร็จที่เป็นเหรียญทองนะครับของทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับ เหรียญทองจากกรีฑาครั้งนี้เราได้คว้ามาได้ทั้งหมด สี่ เหรียญทองนะครับคือวิ่ง แปดร้อย เมตรชายนะครับได้แก่พิทยะสุนทรท้วมนะครับแล้วก็เหรียญที่สองของกรีฑาคือวิ่งข้ามรั้วร้อยเมตรหญิงนะครับได้จากสุชาตามีศรีนะครับเหรียญทองเหรียญที่สามของกรีฑาก็ได้จากการวิ่งข้ามรั้วร้อยสิบเมตรชายนะครับได้จำรัดฤทธิเดชนะครับอันนี้นักกีฬาวิ่งข้ามรั้วมือหนึ่งของทีมชาติไทยนะครับแชมป์ซีเกมสามสมัยนะครับและเหรียญทองเหรียญที่สี่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แก่วิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรชายนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสากิจเครือสกุลบุตรนะครับปรมินทร์จิ้วหวดนะครับณัฐวุฒิพุ่มทองนะครับและพิทยาสุนทรท้วมนะครับท่านผู้ชมมาชม การวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรชายไปพร้อมๆกับผมได้เลยครับ
จับตาในช่วงวิ่งที่ห้านะคะไม้หนึ่งของทีมกรุงเทพมหานครค่ะณัฐพงษ์คงประพันธ์นักกรีฑาทีมชาติไทยและก็เจ้าของเหรียญทองวิ่ง สี่ร้อย เมตรในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกมค่ะ ตามมาด้วยทีมจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ กำลังส่งให้ไม้ที่สองนะคะวิษณุโพสีจากกรุงเทพมหานครค่ะ ไม้ที่สามกำลังจะส่งให้ไม้ที่สี่นะคะ และจับตามองในลำดับที่สองและลำดับที่สามและลำดับที่สี่ในขณะนี้นะคะทีมจากจังหวัดนนทบุรีนครศรีธรรมราชและจังหวัดตรังค่ะซึ่งแต่ละคนนะคะก็มีดีกรีเป็นนักกรีฑาทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ มีทั้งแชมป์วิ่ง สี่ร้อย เมตรนะคะแชมป์วิ่ง แปดร้อย เมตร
เอาละครับพิชยาสุนทรทวงเอาละ เอาละพิชยาสุนทรทวงว้า นี่แหละฮะอายุสิบแปดปี นะอำเภอทุ่งสงโรงเรียนทุ่งสงครับศิษย์ ครูบอยศิษย์ครูบอย ชาวเอฟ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 ครับ เสียดายฮะปรบมือเป็นกำลังใจแก่นักกีฬาอีกสักครั้งครับวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรชายครับ
ท่านผู้ชมคงชมแล้วนะครับว่าการวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรชายนะครับ ตั้งแต่ไม้หนึ่งไม้สองไม้สามเนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชเราเป็นรองตามหลังอันดับสามอันดับสี่มาโดยตลอดนะครับช่วงร้อยเมตรสุดท้ายนะครับพิชยะสุนทรท้วมก็ไม่ทำให้ พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชผิดหวังนะครับแซงหน้าทีมจังหวัดนนทบุรี จังหวัดตรังนะครับเข้าเป็นที่หนึ่งนะครับในการแข่งขันวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรชายนะครับซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับพิชยะสุนทรท้วมนะครับท่านที่ชมในภาพตอนนี้ครับที่ถ่ายรูปกับผมนะครับและคุณณรงค์สอนสายวารีนะครับเมื่อกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ผ่านมาก็สามารถคว้าเหรียญทองได้ถึงสามเหรียญทองนะครับมาครั้งนี้ก็สามารถได้คว้าได้สองเหรียญทองและก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับก็คือได้จากการวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรชายนะครับแล้วก็วิ่งเดี่ยวแปดร้อยเมตรชายนะครับแต่ที่น่าพลาดไปอย่างหนึ่งน่าเสียดายไปอย่างยิ่งก็คือการวิ่งสามคูณแปดร้อยเมตรนะครับซึ่งได้เหรียญแค่เหรียญทองแดงนะครับพิชยะสุนทรท้วมก็สามารถ วิ่งนะครับได้อันดับที่สามนะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนไม้ที่สองนะครับ ทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชทีมจังหวัดสตูลและจังหวัดสุราษฎร์ธานีขับเคี่ยวสูสีมากแต่ไม้ที่สองของเราในวันนั้นทำไม้หล่นนะครับพิชยะสุนทรท้วมก็กลับย้อนกลับไปวิ่งเอาไม้มาแล้วก็วิ่ง แซงไปจนขึ้นอันดับที่สามคว้าเหรียญทองแดงเป็นรางวัลปลอบใจในวันนั้นด้วยนะครับ ก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับชมรมกรีฑาที่สามารถคว้ามาได้ถึงสี่เหรียญทองนะครับสำหรับเหรียญทองที่เป็นเหรียญสำคัญอีกสองเหรียญก็คือการแข่งขันกาบัดดี้นะครับ คือกาบัดดี้ทีมชายนะครับประกอบไปด้วยชาญวิทย์วิเชียรนะครับสารวุฒิห่อเพชรเฉลิมพรนันทกิจโกศลนะครับเอกรักษ์วุฒิพงศ์นันทวัฒน์ณหลีบุตรนะครับสันติบุญเชิด แล้วก็สุวิจักรเพชรฤทธิ์นะครับธวัชชัยสร้อยหลงนะครับพัชรสมจิตนะครับปรีเดชจันทแจ่มและคุณากรจันเจริญและสุดท้ายคมสันทองคำนะครับทีมกาบัดดี้ทีมชายของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็สามารถคว้าเหรียญทองได้สำหรับ นักกีฬาทีมกาบัดดี้ทีมหญิงของเรานะครับวันนั้นก็สามารถคว้าเหรียญทองได้เหมือนกันประกอบไปด้วยกมลทิพย์สุวรรณชนะน้ำฝนนะครับค้างคีรีนันทรัตน์นนทกิจโกศลจุฬาลักษณ์นะครับอินสติงนะครับวาสนาราชมณีสวภาเชื้อขาวพรพันธ์เกื้อกูลเบญจรัตน์ฝันใจสติธรสงศิริ นหฤการโปร่งใจนะครับวิลากุลสุวรรณจาตรีและนงลักษณ์มงคลนะครับนี่ก็เป็นทีมกาบัดดี้สองเหรียญทองทั้งหญิงทั้งชายที่คว้า เหรียญทองให้กับทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกมนะครับ สำหรับเหรียญทองเหรียญที่เจ็ดนะครับได้จากการาเต้นะครับประเภทต่อสู้นะครับประเภททีมนะครับทีมชายนะครับมี ธีรพัฒน์ขนาบแก้วนะครับพิคเนตสุขยิกนะครับนักคริศหมื่นละไม้ธนพงษ์เห็นแสงกรกฎวิจิตนาวีวุฒิพงษ์ช่วยบุญ และธรรมนิตนวลศรีนะครับนี่ก็เป็นทีมการาเต้โดที่สามารถคว้าเหรียญทองด้วยนะครับ ส่วนเหรียญทองอีกเหรียญหนึ่งประเภทต่อสู้นะครับการาเต้โดนะครับรุ่นน้ำหนักไม่เกินห้าสิบกิโลกรัมบุคคลชายก็คือได้แก่กรวิทย์วิจิตรนาวีนะครับก็สามารถ คว้าได้สองเหรียญทองทั้งทีมประเภททีมและประเภททีมเดี่ยวสำหรับกรกฎวิจิตรนาวีนะครับเหรียญทอง เหรียญที่เก้านะครับ ก็ได้มาจากจักรยานนะครับประเภทจักรยานภูเขานะครับวรินทร์แล้วก็เหรียญที่สิบนะครับได้จากเปตองทีมหญิงสี่คนนะครับ ได้แก่ผู้ร่วมการแข่งขันได้แก่ภริกาลักษณาวิราชนะครับพัฒสอนโสภาวัฒน์มีนาเจหลีนะครับแล้วก็อาริ สาวาดรงพัฒน์นะครับนี่คือเหรียญทองจากเปตองนะครับส่วนเหรียญทองอีกจากมวยไทยสมัครเล่นก็ น้ำหนักไม่เกินเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับได้แก่ภัควัฒน์เกษรมาลานะครับ สำหรับเหรียญทองสามเหรียญจากมวยปล้ำนะครับก็มีประเภทชายรุ่นน้ำหนักไม่เกินเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับได้แก่สมศักดิ์จินดาพันธ์ แล้วก็ประเภทชายหาดหญิงนะครับกุสุมาหอมสูงและมวยปล้ำประเภทฟรีสไตล์นะครับหญิงนะครับได้แก่ณัฐการแก้วควรชุมนะครับ แล้วก็มีเหรียญทองจากมวยสากลสมัครเล่นสองเหรียญทองครับรุ่นบันตัมเวทชายน้ำหนักไม่เกินห้าสิบสองกิโลกรัมแต่ไม่เกินห้าสิบหกกิโลกรัมได้แก่อมฤตเยาวดำ นะครับและก็รุ่นน้ำหนักไม่เกินสี่สิบแปดกิโลกรัมนะครับได้แก่อาภาพรอินทองลีนะครับ สำหรับการแข่งขันกีฬาที่ทำเหรียญทองอีกสามเหรียญทองก็คือมาจากกีฬาเรือพายคายักหนึ่งคนนะครับอนุสรณ์สมจิตแล้วก็เรือพายคายักสองคน วันธนะจิตพันลาภนะครับธีรศักดิ์เพชรจันทองอนุสรณ์สมมิตรนะครับนี่คือประเภทเรือพายประเภทคู่ชายนะครับส่วนเรือพายแคนูสองคนนะครับ ได้เหรียญทองเช่นกันครับวิทยาน้องแก้วอัศรวุฒิสุขใสวรวิทย์ห้องแก้วนะครับ นะครับอันนี้คือเหรียญทองที่ทำให้กับทีมจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ กีฬาคนพิการจะเริ่มการแข่งขันวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบ นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ ทีมกีฬาคนพิการทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่แล้วครับตอนนี้ มีนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ กีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบห้า ใช้ชื่อว่าสมิลาเกมนะครับโดยมีชนิดกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันมีเปตองนะครับครีทาแบดมินตันวิวแชร์ควันดาบบอร์ดเชียร์เทเบิลเทนนิสนะครับโดยมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันพร้อมเจ้าหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ คนนะครับเปตองมีชาย แปด คนหญิง สิบ คนเจ้าหน้าที่ เจ็ด คนรวมเป็น ยี่สิบห้า คนนะครับส่วนกรีฑามีชาย สิบหก คนหญิง สอง คนเจ้าหน้าที่ เจ็ด คนรวมเป็น ยี่สิบห้า คน แบดมินตันมีชาย ห้า คนหญิง ห้า คนเจ้าหน้าที่ สาม คนรวมเป็น สิบสาม คน วิวแชร์ฟันดาบนะครับ ชาย สาม คนหญิง สอง คนเจ้าหน้าที่ สอง คนรวมเป็น เจ็ด คน บอร์ดเชียร์นะครับชาย หนึ่ง คนเจ้าที่ หนึ่ง คน รวมเป็น สอง คนนะครับและกีฬาสุดท้ายก็คือเทเบิลเทนนิสนะครับมีชาย หนึ่ง คนเจ้าหน้าที่ หนึ่ง คน แล้วก็รวมเป็น สอง คนนะครับรวมทั้งสิ้นประเภทชาย สามสิบสี่ คนประเภทหญิง สิบเก้า คนเจ้าหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด คน รวมนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คนนี่คือ ทัพนักกีฬาของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบห้า ณ จังหวัดสงขลานะครับโดยใช้ชื่อว่าสมิลาเกมซึ่งในวันพิธีเปิดการแข่งขัน วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับท่านนายกมาโนชเสนพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและผมจะไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขันด้วยนะครับและมีการประชุม นายกสมาคม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศพร้อมเลขาธิการสมาคม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะครับร่วมประชุมหารือ การพัฒนากีฬาจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับเพื่อจะ ก้าวไปด้วยกันกับนักกีฬาทีมจังหวัดเพื่อเข้าสู่ทีมชาติในการแข่งขันกีฬาซีเกมเอเชียนเกมกีฬาโอลิมปิกต่อไปนะครับนี่คือความคืบหน้าของการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบห้า สมิลาเกมณจังหวัดสงขลานะครับต่อจากกีฬาแห่งชาติซึ่งจะเกิดขึ้นไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ส่วนข่าวกีฬาเมืองคอนจะนำภาพ นำความสำเร็จมาบอกกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เวลาในช่วงแรกก็หมดเวลานะครับเดี๋ยวเรามาต่อในช่วงที่สองนะครับเรายังมีข่าวที่น่าสนใจของท่านผู้ชมอีกหลายข่าวทีเดียวนะครับพักสักครู่เดียวแล้วมาพบกันนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับ
ขอแสดงความยินดีและขอชื่นชมกับความสำเร็จของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การบริหารงานของนายมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคม ที่ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ การบริหารจัดการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดดีเด่น ผลงานยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของภาคใต้ และอันดับสองของประเทศ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ร่วมพัฒนาชาติด้วยการกีฬา